สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะเข้าถึงบทที่ 34 ของ Skrivnyckeln กันแล้วนะครับเพื่อนๆขาเนาะบทนี้เราจะมาคุย เกี่ยวกับ Subjekt หรือว่าประธานนะครับเพื่อนๆขาเนาะ Platshållartvång ไม่รู้อะไรแต่เกี่ยวกับก็คือเกี่ยวกับ Subjekt ก็คือประธานนะคะก็คือยังอยู่ในหัวข้อใหญ่เกี่ยวกับการแต่งประโยคหรือว่าการสร้างประโยคนะครับเพื่อนๆขาเนาะหรือว่า meaning เนาะ Meningsbyggnad เนาะการสร้างประโยคนู่นนี่นั่นนะโครงสร้างประโยคเนาะ Subjekt ก็คือประธานเนาะประธานคืออะไรประธานคือผู้กระทำนั่นเองนะประธานก็คือผู้กระทำนั่นเองนะครับเพื่อนๆขานะเรามา ดูไปด้วยกันว่า Skrivnyckeln จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆขาเนาะ En sats måste alltid ha ett subjekt och ett verb เหมือนกันนะเหมือนกับบทที่แล้วนะบทที่แล้วคือเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ verb ไปนะครับเพื่อนๆขานะก็คือในหนึ่งประโยคเนี่ยจะต้องมีนะจะต้องมี1ประธาน1คำกริยานั่นเองถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์เนาะจะต้องมีประธานผู้กระทำ verb คือการกระทำนั่นเอง alltid alltid คือ 100% คือจะต้องมีนั่นเองนะจะต้องมีประธานกับกริยานั่นเองเนาะในหนึ่งประโยค Ett subjekt är den som gör något eller den man talar om i satsen ก็คือ subjekt เนี่ยมันก็คือ เป็นคือ เขาเรียกอะไรล่ะ การกระทำผู้ อธิบาย någon นะ någon คือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะผู้กระทำคนกระทำเนาะ หรือว่า เกี่ยวกับ man talar om ไอ้คือเกี่ยวกับ บริบทว่ามัน ทำอะไรเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะ man talar om นะ i satsen คือในหนึ่งประโยคนั้นก็คือเป็นการทำอะไรถ้าทำอะไรคือ verb นะคือนี่คนที่ทำเกี่ยวกับทำหรือว่าพูดเกี่ยวกับสิ่งไหนนั่นเองนะ Subjekten svarar på frågan vem gör något ก็คือ ถ้าเรา จะพูดถึงประธานนะประธานคือการกระทำเนี่ยเราจะตั้งคำถามว่า ใคร ใครนะ vem ใครทำสิ่งไหนนั่นเองนะ vem gör något ก็คือใครทำอะไรนั่นเองใครทำนะใครเป็นผู้กระทำนะใครก็คือประธานนั่นเองใครเกี่ยวกับคนนู่นนี่นั่นเนาะ Eller vad är det man talar om หรือว่า เกี่ยวกับอะไรที่เราพูด ในประโยคคือเกี่ยวกับอะไรนั่นเองเพื่อนขานะก็คือหรือใครหรือว่าเกี่ยวกับอะไรนั่นเอง ถ้าเราพูดถึง subjekt หรือว่าประธานนะครับเพื่อนขาอธิบายไปหงไปเนาะ เอาง่ายๆคือประธานคือผู้กระทำนั่นเองเพื่อนขาเนาะ เรามาดูตัวอย่างเนาะเรามาดูตัวอย่าง Jag läser jag ก็คือ subjekt ก็คือประธาน jag ฉัน läser เป็น verb ก็คือการกระทำคืออ่านเนาะ Vem läser ถ้าเราจะหาว่าคำเนี้ยคำไหนเป็นประธานนะเราก็ตั้งคำถามว่า ใครล่ะใครอ่านหนังสือใครอ่านเนาะใครอ่านเนาะ jag เห็นไหม jag อ่านใครล่ะอ่าน jag อ่านดังนั้น jag ก็จะเป็น subjekt ฉันก็จะเป็นประธานนั่นเองเนาะ เอาตัวอย่างถัดมาคือ Maten är gott Maten นี่เป็น subjekt เป็นประธาน verb ก็คือ är เป็นอยู่คือเนาะ อะไรล่ะถ้าเราตั้งคำถามก็คือไม่ใช่แค่คนนะไม่ใช่แค่คนอันนี้คือเป็นสิ่งของแล้วเป็นสิ่งของหรือว่านู่นนี่นั่นนะก็คือเป็นเกี่ยวกับการพูดถึงสิ่งไหนนะกันนะ Vad är gott คืออะไรล่ะอะไรที่มันอร่อยล่ะอะไรที่มันอร่อยก็คือ maten ก็คืออาหารอร่อยอาหารอร่อยดังนั้นอาหาร maten ก็จะเป็นประธานนั่นเองเพื่อนขานะนี่นะครับคือเขาอธิบายว่าคำไหนที่เป็นประธานก็คือ ใครล่ะใครทำใครกำลังทำ กริยาอยู่หรือว่าอะไรที่มัน อะไรที่มัน กำลังพูดถึงอยู่นั่นเองดังนั้นคือคำเหล่านี้ก็จะเป็นประธานหรือว่า subjekt นั่นเองค่ะเพื่อนๆขา เรามาดูกันต่อนะครับเพื่อนๆขา Vanliga subjekt ก็คือ jag หรือ man ก็คือ เขาเรียกอะไร Vanlig ก็คือปกติแล้วกันนะประธานปกติที่เราจะได้ยินก็คือมีคำว่า jag คือฉัน du ก็คือคุณหรือว่า man ก็คือใครคนใดคนหนึ่ง man ก็คือคนคนหนึ่งนั่นเองนะ man นะคำเหล่านี้คือเราจะได้ยินบ่อยที่มันเริ่มต้นเป็นประธานหรือว่าผู้กระทำนั่นเองเนาะเรามาดูตัวอย่างเนาะ Jag lagar mat ฉัน กำลังทำกับข้าวเห็นไหมฉันอันนี้คือฉัน ทำกับข้าว laga คือการทำกับข้าวนะกับข้าวคือ mat นั่นเองเนาะ เป็นกรรมนะ jag ก็คือผู้กระทำก็คือฉันเนี่ยผู้กระทำทำอะไรล่ะ ทำกับข้าว ตัวอย่างถัดมาก็คือ Du kommer från Thailand Du kommer från Thailand คุณมาจากประเทศไทย ใครล่ะมาจากประเทศไทย du ก็คือ du ก็คือเป็นประธาน ถ้าเราพูดถึงข้างบนก็คือ ถ้าเราจะถามว่าใครนะ อันนี้คือใครทำกับข้าวล่ะ jag ดังนั้น jag ก็จะเป็นประธาน ตัวอย่างถัดมาคือใครล่ะมาจากประเทศไทย du du ดังนั้น du ก็เป็นประธาน Man kan köpa snygga skor i Italien ก็คือ man คือ คนแล้วกันนะ ผู้คนสามารถซื้อ รองเท้าที่สวยได้ที่อิตาลีนั่นเองนะ อันนี้คือ man คือผู้กระทำนะ ผู้กระทำคือใคร man นั่นเองนะ man นะ Ibland används det som subjekt det det นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นประธานสมมุติแล้วกันนะครับเพื่อกับประธานสมมุติถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเราใช้คำว่า det เป็นประธานได้นะ อย่างเช่นคำว่า det regnar det regnar คือฝนตก Det ringer på dörren Det ringer på dörren คือ มีคนกดประตูนู่นนี่นั่นนะคือถ้าเรานึกไม่ออกคือเราใช้คำว่า det เป็นประธานสมมุติได้นะคะ Subjekt kan vara fler än ett ord ก็คือประธานเนี่ยมันสามารถมีมากกว่า เขียนได้มากกว่า 1คำนั่นเองนะ อย่างเช่นถ้าเป็น ett ord นะ Flickan äter glass ก็คือเด็กผู้หญิงกำลัง กินไอศกรีม ถ้าเป็น เขาเรียกว่าถ้ามากกว่า 1คำนะเขาเรียกว่า en fraser en fras en fras เหมือนที่ บทที่แล้วที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือวลีนั่นเองเนาะมากกว่า 1คำ Den lilla flickan äter glass ก็คือ den lilla flickan คือเด็กผู้หญิงคนนั้นเด็กผู้หญิงเล็กๆคนนั้นกำลังกินไอศครีมเห็นไหม Den lilla flickan อันนี้คือเป็นประธานนะ den ที่เป็นแรงเงาสีดำเนี่ยคือเป็นประธานนะคะ ประธานคือมันมีอาจจะมีมากกว่า 1คำก็ได้นะครับเพื่อนขานะ Subjekt står inte alltid först ก็คือประธานเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ลำดับที่ 1 เสมอไปนั่นเองนะเหมือนที่เราเรียนบทที่แล้วหรือเปล่าบทที่แล้วแล้วคือตารางนะตามตารางคือ ไม่ใช่ว่าประธานมาจากขึ้นต้น ประโยคอย่างเดียวนะก็คือประธานเนี่ยอาจจะอยู่ลำดับที่ 3 ก็ได้นั่นเองเพื่อนขานะ Igår gick vi på stan เห็นไหมเห็นไหมนี่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยเวลาเนาะเวลาดังนั้นประธานก็จะอยู่ตำแหน่งที่ 3 นั่นเองเนาะ På stan gick vi igår เห็นไหมอันนี้ถ้าเราเริ่มต้นด้วยสถานที่ ประธานก็จะต้องร่นมาอยู่ที่ลำดับที่ 3 นั่นเอง อันนี้มันก็เป็น omvänd ordföljd นั่นเองนะครับเพื่อนๆขา Undantag คือ ข้อยกเว้นนะข้อยกเว้นนะ Subjekt behöver inte imperativ satser ถ้าเราพูดถึง เขาเรียกอะไร การimperative นะ imperative ก็คือประโยคคำสั่งนะประโยคคำสั่งหรือประโยคเชิญชวนเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเขียนประธานนะครับเพื่อนๆขา อันนี้คือนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ subject används ofta inte i rubriker ก็คือ ถ้าเราเขียนหัวข้อนะหัวข้อหนังสือนู่นนี่นั่นคือเราไม่จำเป็นจะต้องเขียนประธานก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆขา นี่นะครับบทนี้ก็คือจะพูดถึงประธานนะประธานก็คือใคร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 เป็นคนกระทำล่ะใครเป็นคนกระทำคนนั้นแหละเป็นประธานนะคะเพื่อนๆขา หรือว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งไหนล่ะสิ่งนั้นแหละคือก็จะเป็นประธานนะคะเพื่อนๆขาในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้า Hej då.